ใส่อันนั้นมันน่ะ
ซักไว้ไว้นั่นก็แม่น
ใส่ของ
<laughs> ซักไว้ยังไง เดี๋ยวนะ มันหยาหลาย หายากแป๊บนึง หูอยู่ เออ เสียแล้ว นี่ดิหูมัน ทั้งพี่ ทั้งพี่
แดดส่องว่ะ
เลิกเลิก มีตัวผู้ ตัวผู้
เอาตอนเฮ็ดพร้อม ตอนกินพร้อมเลยเด้อ หา
เอาฮูมันตัน ถ้าฮูอันกลนๆ มันบ่ค่อยอยู่ ถ้าฮูโบโบ
ต้องฮูตัน ปิ้นท้อง ตัวผู้นี่เขาเบิ่งยังได ตัวผู้ตัวเมีย
ปีกยักๆ ปีกบ่เรียบ ขนาดย่างห้อยเก่าเขาบ่เอ๋เด้ เสีย ที่ปมตัวนี้
ตัวใด
ตัวแม่
ไหน ตัวแม่เบิ่ง อ๋อ ปีกเรียบ
ปีกเรียบ
ปีกเรียบ พวกนี้จะมีไข่แม่นบ่
แม่น แต่ช่วงนี้ทันได้ไข่
แต่สิแซ่บกว่าตัวผู้แม่นบ่
แม่น มัน
เมนูเด็ดก็คือ ป่น
ป่น ทอด
กะทอด
สามกับอีแล้ว ได้หลาย อีได้หลายปานใดอยู่นี่
โอ้ มันได้หลายเอาลูก เห็นบ่
ตัวน้อยหน่อยว่ะ
ดี ไหนมาเบิ่งเด้อ อันนี้ตัวผู้ตัวแม่นี่
ตัวแม่
โชว์ โชว์ ไปทอด
ทอดกรอบ
มาดู
ใส่ซอส
คือเป็นเบอร์ๆ ว่ะ
ไอ้ตัวใหญ่ๆ เหลืองหุยไข่เนาะ
เอ๊ะ
แล้วมันก็ขายจัก 100 ตัวก็ได้ ขายก็ได้
เออ อ่ะ สาย
นี่คือ 100 กว่า 65
ขายเห็นไหม เขาขึ้นขยายใหญ่แท้
อืม
ยุ่งแล้วเออ
เอาไปเห็นอย่างแม่
ทอดสิคะ
อืม
ทอดบ้าง
ปีหนึ่งมีเทียเดียวเหรอวะเตี้ย
น้ำหูตัว ฉันกับมอมแมม
ก็ได้กินหลายอย่าง
คือเบ้าอีกอ่ะ
ต้อง500โตเนาะ
มาไปคูซอยแต่เด้อว่าซานไอ้สารว่า
อืม
นี่ขี่มัน
อื
เขาเฮ็ดออกจังซี่
บ่ออกก็ได้
แม่นบ่ว่ากินปีกอยู่แม่นบ่
ยำหมดนั่นแหละวะ
ว่าถอดงามๆแม่นบ่
อืม
สิเฮ็ด น่ะ
โอ้ฉี่มันอยู่คอวะติ
แม่นนี่เด้เป็นพวงออกมา
อืม
ตอนนี้ทอดอะไรมาทำอะไรกันคะ กำลังคั่วนะคะ ทำให้มันยังไงคะถึงจะสุก
จิโป่มทอด อร่อยครับสุดยอดเลยมัน ขุดเอง กินเอง